สวัสดีครับผมช่างคิวนะครับวันนี้จะพามาชมปืนยิงปลา ตัวนี้เป็นทรงใหม่นะครับเป็น2ระบบราคานะครับ1,699 บาทนะครับเป็น2ระบบยิงนกยิงปลาได้นะครับ1,699นะครับ1699เป็นตัวทรงใหม่นะครับกำคอรางยกสูงนะครับตัวนี้รางเราจะยกขึ้นมาจากท้ายสูงกว่าเดิมนะครับลอยขึ้นมาเพื่อแนวเล็งนะครับที่ให้มันตรงกับสายตานะครับมันจะเล็งง่ายขึ้นนะครับ ตัวนี้ 1,699 บาทนะครับมีอุปกรณ์ให้ครบชุดนะครับมีชุดเหล็กดันลูกมี roller นะครับมียางให้ตามนี้นะครับแล้วก็มีท่อพร้อมสาย PE 100 ปอนด์ให้1ชุดแล้วก็ลูกดอก1ลูกแบบนี้นะครับตามตัวอย่างเลยนะครับ แล้วก็จะมีลูกเหล็กนะครับลูกเหล็กขนาด5มิลให้100ลูกนะครับ ตามนี้นะครับลูกเหล็ก5มิลให้100ลูกนะครับเจาะฝังแม่เหล็กให้นะครับตัวนี้ครบชุดพร้อมใช้งานนะครับในราคา 1,699 บาทนะครับจะส่งให้ฟรีเก็บเงินปลายทางนะครับอันนี้ราคารวมส่งให้แล้วนะครับเป็นงานไม้กระถินเทพาทำสีแดงนะครับตัวนี้ ไม้กระถินเทพานะครับเรานำมาพ่นเป็นสีแดงนะครับตัวนี้ นะครับเป็นรุ่นใหม่นะครับใครอยากได้รุ่นนี้ก็คือสั่ง กำคอ2ระบบยกสูงนะครับรางยกสูงนะครับแจ้งมาด้วยนะครับกำคอ2ระบบตัวใหม่ตัวรางยกสูงบอกกับแอดมินแบบนี้นะครับเวลาโทรสั่งหรือว่า แชทมาสั่งก็ให้แจ้งด้วยนะครับเพราะว่าทรงกำคอมันมีหลายแบบหลายรุ่นนะครับ 1,699 บาทนะครับอุปกรณ์ครบเซตพร้อมใช้งานเดี๋ยวมาดูกัน ใช้งานกันเริ่มต้นเลยนะครับก็คือ ยางเนี่ยเราจะมัดไว้ให้กับปีกแบบนี้นะครับเวลาส่งเราก็จะถอดปีกออกนะครับถอดน็อตปีกออกแล้วก็แยกปีกออกแล้วก็ถอดน็อตยึดรางกับท้ายออกนะครับเอาไปแล้วก็ไปสวมเข้าแล้วก็ใช้ไขควงนะครับหมุนน็อตนะครับใส่นะครับแต่ยางเรามัดไว้ให้แบบนี้อยู่แล้วนะครับ เวลาเอาไปนะครับก็ ประกอบใส่ น็อตนะครับ ถอดยางออกนะครับตัวนี้นะครับยางกระตุกออกได้นะครับ ตรงนี้มันจะกระตุกเรากระตุกกระตุกออกมันจะหลุดออกนะครับเราทำเป็นห่วงไปให้นะครับ เวลาใส่ก็คล้องแล้วก็ดึงแบบนี้นะครับแล้วก็เอามาคล้องกับปีก เวลาจะยิง2ระบบนะครับไปถึงให้คุณถอด ออกนะครับ นี่ครับ มันจะไปแบบนี้นะครับให้ถอดยางออกนะครับแล้วก็เอาตัวเหล็กดันลูกเนี่ยสวมเข้าไป ใส่รูข้างบนนะครับอย่าใส่รูข้างล่างรูข้างล่างไม่ได้ทำไว้เพื่อใส่นะครับรูข้างล่าง ทำไว้เพื่อใส่สาย PE เท่านั้นนะครับ ยิงอะไรก็ช่างนะครับยิงลูกดอกก็ใส่ร่องบนยิง2ระบบก็ใส่ร่องบนนะครับใส่เข้าไปข้างบนแบบนี้นะครับ ลูกเหล็กเราก็ใส่รูบนเหมือนกันนะครับ แล้วก็สอดยางเข้าไปในห่วงนะครับสอดยางเข้าไปในห่วงตรงนี้นะครับ แล้วก็เอา สายมาคล้องนะครับ ใส่ roller เข้าไปแบบนี้นะครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เนี่ยครับ มันก็จะอยู่ไอ้ยางเนี่ยมันก็จะเข้าไปอยู่ในห่วง เวลาเรายิงนะครับ ห่วงมันจะติดอยู่กับยาง มันจะไม่หลุดออกจากกันนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เวลาเราจะยิงปลาเราก็ปลดออก แล้วก็ปลดห่วงออกนะครับ แล้วก็ใส่ลูกดอกยิงปลาปกติเลยนะครับ เดี๋ยว เราจะยิงปลาให้ดูด้วยนะครับ อันนี้ก็ทดสอบยิง2ระบบก่อน เดี๋ยวยิงปลาเข้าไปถ่ายอีกที่หนึ่งเพราะตรงนี้มันเป็นพื้นที่ที่มันไม่มีคนเข้ามานะครับ ก็เดี๋ยวจะยิงทดสอบขวด มันเป็น เศษแก้วนะครับ เดี๋ยวไปยิงในนาในดินไม่ได้นะครับ แต่เวลายิงปลาเนี่ยมันใช้ลูกดอกแบบนี้เรามายิงตรงปูนไม่ได้นะครับ เดี๋ยวจะ ย้ายไปถ่ายอีกที่หนึ่งเดี๋ยวถ่ายให้ดูก่อน ยิง เป็นระบบยิงนกให้ดูก่อนนะครับ ระยะสัก10 เมตรนะครับมา ประมาณนี้นะครับ เวลาใช้งานนะครับ อย่างที่บอกนะครับ ลูกก็ใส่ตรงปลายนะครับ ก็จับ ขึ้นมานะครับ แล้วก็ดึงเลย ดึงกระชากมาให้ล็อกนะครับ ให้มันล็อกนะครับ แล้วตรงนี้มันจะเอียงได้นะครับ เราก็จัดให้มันตรงนะครับ ก็เซฟไว้นะครับ เวลาเล็งนะครับ ผมแนะนำให้เอาตรงนี้ สันตรงนี้เลย ให้เอาตาเราวางตรงสันตรงนี้ แล้วก็ ให้มาตรงกับง่ามตรงปลายนี้นะครับ ถ้า ระยะไกลขึ้นก็ให้ยกปลายเผื่อขึ้น สูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ ต้องลองทดลองยิงดูนะครับ ถ้าระยะใกล้ก็เอาตรงสันตรงนี้นะครับ เล็งกับปลายเลยนะครับ เวลาใส่ลูกนะครับ ของผมจะมีการเจาะฝังแม่เหล็กไว้ตรงนี้นะครับแม่เหล็กจะไม่ได้ติดอยู่ตรงไอ ตัวเหล็กดันลูกนะครับแม่เหล็กจะฝังอยู่กับรางนะครับ มันจะใส่ลูกได้สักประมาณ10ลูกนะครับ ใส่เป็น10ลูกได้นะครับ ใส่ลูก2ลูกก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองใส่2ลูกให้ดูก่อนเนี่ย เวลาใส่2ลูกนะครับ เวลาเราเอียงลงเนี่ยครับ เวลาเอียงลงมันจะไหลออกมานะครับ เห็นไหม เนี่ย มันจะไหลเลยจุดที่แม่เหล็กอยู่นะครับ ให้เราหาจุดที่แม่เหล็กอยู่เอาเมจิกแต้มไว้ก็ได้นะครับแรกๆนะครับ เวลาเราใส่ลูกเดียวเนี่ย ให้มันไหลแล้วค่อยๆค่อยๆเคลื่อนหามันนะครับ เนี่ยแม่เหล็กอยู่ตรงนี้มันจะดูดนะครับ เห็นไหม เนี่ยมันจะดูดอยู่ตรงแม่เหล็กเนี่ยครับ ให้เราเอามือแตะไว้ตรงนี้ถ้าแม่เหล็กอยู่ตรงนี้นะครับ ให้เราเอามือแตะไว้แล้วก็เลื่อนมา มันก็จะดูดนะครับ ถ้าเราไม่เอามือแตะไว้ เวลาเราชันลงมันจะเลยออกไปเลยนะครับ แล้วเวลาใส่หลายๆลูกนะครับ ผมแจ้งไว้ก่อนเลยนะครับ ต้องเข้าใจด้วยนะครับแม่เหล็กมันไม่ได้ดูดรุนแรงขนาดนั้นนะครับ พอที่มันจะติดแน่นนะครับ ยิงนกเราไม่ได้เอาไปชันลงอยู่แล้วนะครับ เนี่ยครับ มันก็อยู่ในระดับหนึ่งนะครับ เนี่ยดู เราชันมันอาจจะไหลนะครับ เพราะว่า ลูกเป็น10ลูกนะครับ มันหนักนะครับ มันก็มีโอกาสไหลลงถ้าเราชันลงมากๆนะครับ มันก็มีโอกาสไหลออกจากแม่เหล็กได้นะครับ เป็นเรื่องปกตินะครับ ผมแจ้งไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวบางคนซื้อไปจะบอกว่าทำไมแม่เหล็กมันดูดไม่แรงมันไม่ดูดนะครับ เนี่ยครับเราทำให้มันใส่ยิงให้หลายลูกนะครับเวลาเรายิงนกเรายิงขึ้นข้างบนอยู่แล้ว หรือว่ายิงในแนวนอน เราไม่ได้ยิงชันลงเหมือนยิงปลาอยู่แล้วนะครับ เนี่ยครับ ก็ ประมาณนี้นะครับ แจ้งไว้ก่อนด้วยนะครับ ผมใส่ไปน่าจะสัก10ลูกได้นะครับตรงนี้ มาดูการทดสอบกันครับขวดโซดาอยู่ตรงนั้นนะครับมาดู ความแรงนะครับว่าจะแตกไหมนะครับ ขวดโซดาระยะ10เมตรนะครับ มาลองดูกัน โอ้โหกระจุยเลยครับดู แรงมากครับ ส่วนที่เป็นสติกเกอร์มันไม่หลุดออกจากกันนะครับแต่มันแตกหมดนะครับแตกมาถึงตูดเลย นะครับกระจายเลยนะครับ นะครับระบบยิงนกนะครับ เราเน้น หลายลูกนะครับ ก็มีโอกาส หวังผลมากกว่า1ลูกนะครับ ลูกนะครับเราใส่ลูก5มิลนะครับแจ้งไว้ก่อนด้วยนะครับเนี่ย ลูกเราทำได้แค่ขนาด5มิลนะครับเพราะว่างานเราเน้นการยิงปลานะครับ ก็ถ้าเราทำ8มิลนะครับ มันก็จะเอาไปยิงปลาไม่ได้ผลนะครับบางทียิงไปลูกมันอาจจะ หัวทิ่มลงหรือว่า เงยขึ้นนะครับหรือออกข้างซ้ายขวานะครับเพราะว่าถ้าเราทำลูก8มิลเนี่ยร่องมันจะต้อง9มิลนะครับแล้วก็ลูกดอกมันแค่4มิล5มิลมันก็จะหลวมมากๆนะครับเวลาไปยิงใช้งานปืนยิงปลามันก็จะไม่ได้ผลนะครับ ก็เราทำให้ได้มากสุดแค่นี้นะครับแค่5มิลนะครับลายการผลิตมันจะอยู่ที่ ใส่ลูกได้5มิลนะครับใส่ลูกยิงนกได้5มิลแล้วก็ใส่ลูกดอกได้4มิลนะครับ ประมาณนี้นะครับตัวนี้เป็นตัวราง K1 นะครับ ไปดูระบบยิงปลากันเดี๋ยวไปดูการถ่ายทำอีกที่หนึ่งนะครับตรงนี้มันยิงไม่ได้นะครับไปกัน เราขยับมาอีกที่หนึ่งนะครับเวลายิงปลานะครับ เราก็ปลดยางออกเหมือนเดิมนะครับปลดยางออกแล้วก็กระตุกนะครับกระตุก นะครับปมมันก็จะคลายออกนะครับแล้วก็ปลดยางออก นะครับ ตัวเหล็กดันลูกนี่เอาออกเก็บไว้นะครับอย่าให้หายนะครับ หายก็มีขายนะครับ เหล็กดันลูกเนี่ย100 บาทนะครับ ถ้าหายก็มีขายนะครับ แล้วก็ใส่ตัวนี้กลับไปเหมือนเดิมนะครับ คล้องกลับไปแล้วก็ ใส่กับ roller เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ ใส่ลูกดอกนะครับ เหมือนยิงปลาธรรมดาเลยนะครับวางลูกดอกลงหน้าไกนะครับ วางลงนะครับแล้วก็กดล็อกนะครับตัว Easy Lock เนี่ยจะมีตัว นี้ตัวที่ผมเรียกตัว Easy Lock เพราะว่ามันล็อกง่ายล็อกแบบสบายๆนะครับเราผลักลูกดอกเข้ามาชนแล้วก็กดตรงนี้ตัว Easy Lock ช่วยแล้วก็เซฟไว้นะครับ แล้วก็ยกลูกดอกขึ้นดูนะครับให้สายอยู่ใต้ลูกดอกนะครับวางสายลงไปในร่องนะครับเนี่ยสายจะอยู่ในร่องแล้วก็เอาลูกดอกทับไว้นะครับ แล้วก็ยกยางขึ้นนะครับสอดกระบอกเข้าไป นะครับ เหน็บสายลงไปนะครับสาย PE จะอยู่ในร่องนี้นะครับร่องข้างล่างนะครับเนี่ย รูข้างล่างนี่คือรูสำหรับสาย PE อย่างเดียวนะครับลูกดอกก็จะอยู่ข้างบนยิงนกก็อยู่ข้างบนเหมือนกันนะครับ แล้วก็คลายออกนิดนึงเสียบเข้าไปนะครับ ตอนที่เราเสียบเนี่ยให้เรากำตรงนี้นะครับ กำมันจะเสียบง่ายนะครับแล้วก็หมุน มันจะหมุนง่ายนะครับหมุนปรับให้ตึงแล้วค่อยปล่อยนะครับ เนี่ย ให้ตึงแบบนี้นะครับสายจะตึงนะครับสายจะเข้าไปอยู่ในร่องแบบนี้นะครับ แล้วเราก็มาเช็คดูอีกทีเนี่ยเห็นไหมครับ สายมันจะขึ้นมาบนลูกดอกแบบนี้นะครับนี่คือไม่ถูกต้องนะครับ ถ้าสายมันขึ้นมาอยู่บนลูกดอกแบบนี้ไม่ถูกต้องนะครับเราต้องยกลูกดอกขึ้นมานะครับยกขึ้นแล้วก็ เอาสายนะครับจัดสายให้มันลงไปในร่องเหมือนเดิมนะครับแล้วก็เอาลูกดอกทับ นะครับเราต้องเช็คดูแบบนี้ทุกครั้งนะครับสายจะอยู่ใต้ลูกดอกนะครับปมเชือกตรงนี้นะครับที่เรามัดเนี่ยก็ให้มันอยู่ข้างล่างนะครับ ให้มันอยู่ข้างล่างแล้วก็จัดให้สายมันลงไปแบบนี้ มันจะไม่มีปัญหาติดขัดนะครับจะปลอดภัยแน่นอน 100% เลยนะครับเพราะว่ามันจะไม่ติดไม่ขัดเลยนะครับตอนนี้เวลาเราใช้งานก็ มีความปลอดภัยแน่นอน 100% นะครับตั้งแต่ผมใช้งานมายังไม่เคยเจออาการติดขัดแม้แต่ครั้งเดียวเลยนะครับ ถ้าเราเอาสายพาดไว้ตรงข้างปีกเนี่ย เหมือนอย่างเมื่อก่อนที่ผมทำเนี่ยมีโอกาสนะครับมีโอกาสที่เวลาเรายิงไปแล้วสายมันจะไปพันกับยางพันกับปีกนะครับส่วนตัวนี้นะครับสายมันฝังอยู่ในร่องก็หมดปัญหานะครับเรื่อง การที่มันจะเกิดอันตรายนะครับตัวนี้ก็ปลอดภัยแน่นอน 100% นะครับอ่ะ เป้าที่จะยิงนะครับ เอาเป็นขวดนะครับง่ายๆนะครับ ให้ดูจะได้เห็นชัดๆนะครับ เนี่ยเดี๋ยวผมจะเล็งใส่ตรงนี้นะครับสีฟ้าหันหัวขวดมาทางนี้นะครับเล็งใส่จุดนี้นะครับสติ๊กเกอร์ตรงนี้นะครับดู ว่าจะโดนหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวพยายามตั้งให้มัน ได้ก่อนนะครับ อันนี้ขวดมันเบาเดี๋ยวกรอกดินเข้าไป เพราะเวลาเรายิงนะมัน จะบิดตัวออกนะครับถ้ามันเบามากๆ เดี๋ยวจะลองเล็งใส่สีฟ้าดูตรงนี้นะครับให้มันโดนจุดนี้ครับ ระยะนะครับ มา ระยะสัก10 เมตรเหมือนเดิมนะครับ9ยาวๆ 1 9 2 9 3 4 5 6 7 8 9 10นะครับ ระยะ10 เมตรนะครับ มาดู ตอนขึ้นยางแล้วก็ safe ไว้ก่อนนะครับ safe ไว้แล้วก็ดึงนะครับ safe ไว้แล้วค่อยดึงนะครับ ประมาณนี้นะครับ มาดูการ ทดสอบนะครับ ความแม่นยำนะครับ มาดูกันสดๆว่าจะโดนจุดที่เล็งหรือเปล่านะครับ ดูครับ ผมเล็งใส่จุดนี้นะครับ เห็นไหมครับ สีฟ้าเนี่ยครับ ก็ถือว่าจังๆเลยนะครับ เนี่ยครับ มีความแม่นยำสูงนะครับราง K1 เนี่ย เล็งตรงไหนไปตรงนั้นนะครับ ขึ้นอยู่กับการฝึกฝนด้วยนะครับ ถ้าเกิดเรา อยู่ความแม่นก็ขึ้นอยู่กับคนยิงนะครับ ส่วนรางส่วนระบบของปืนเนี่ยมันดีอยู่แล้วนะครับ มันขึ้นอยู่กับคนยิงนะครับ เอาไปยิงถ้าเราไปยิงไกลขึ้นออกไปอีก เราก็ต้องยกเผื่อขึ้นนะครับ ถ้ายิงใกล้ก็ต้องเล็งลงข้างล่างนะครับ เล็งลงข้างล่าง ถ้ายิงไกลก็ต้องเผื่อนะครับ ถ้ายิงในระยะที่เราเคยฝึกซ้อมอยู่ประจำเราเล็งยังไงเราก็เล็งแบบนั้นนะครับ ปืนยิงปลาเนี่ยมันขึ้นอยู่กับ ผู้ใช้งานนะครับ ว่าจะฝึกฝนยิงมันบ่อยแค่ไหนนะครับ เราจะได้รู้ระยะไหนเราควรเผื่อเท่าไหร่นะครับ ปืนนะครับ ยิงปลาทุกรุ่น ทุกช่างทุกประเภททุกค่ายนะครับ มันใช้ยางขับนะครับ เวลาเรายิงไปไกลลูกมันก็ย้อยลงเป็นเรื่องปกติธรรมชาติของโลกใบนี้นะครับ มันมีแรงดึงดูดนะครับ ปืนอะไรก็ช่างนะครับ ยิงไกลก็ต้องเผื่อนะครับ ยิ่งไกลยิ่งต้องยกเผื่อสูงนะครับ ถ้ายิงใกล้นะครับ แรงดีดของยางมันสูง มันก็จะ ขึ้นสูงนะครับ เราก็ต้องกดลงใต้นะครับ กดลงข้างล่างนะครับ เทคนิคการเล็งเราก็ต้องเล็งใต้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ 2 ระบบนะครับ 1,699 บาท ยิงปลาได้ ยิงนกได้นะครับ ตามนี้เลยนะครับ 097 268 8650 นะครับ เบอร์โทรผมนะครับ 097 268 8650 หรือว่าอีกหนึ่งช่องทางก็คือ ใครอยากเข้าไปติดตามก็ Facebook ช่างคิวนะครับ ช่างคิวปืนยิงปลาอุบลนะครับ ของแท้คือปืนยิงปลาอุบลด้วยนะครับ ช่างคิวปืนยิงปลาอุบลนะครับ เฟซจริงนะครับ ถ้าเป็นช่างคิวอื่นไม่ใช่นะครับ ช่างคิวปืนยิงปลาอุบลเท่านั้นนะครับ นี่ครับ ประมาณนี้นะครับ คลิปนี้ก็ฝากทุกคนไว้เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ